เด็กชายมงคลกร World Champ World Champ ถูกต้องครับ อายุ5 ขวบครับ สิ่งที่ท่านได้ไปทุกท่านแทบไม่ต้องพูดเลยว่ามันสุดยอดจริงๆ แต่ผมอยากจะ ให้ข้อคิดว่า สิ่งที่ผ่านมานั้นเมื่อปี 46 ผมรับปากอาจารย์ว่าผมจะทำให้ได้ แต่ผมก็ผิดคำฟ้าลงโทษครับ ผมทำ รู้ทุกอย่างเก่งทุกไม่ใช่ทุกอย่างก็รู้พอสมควรเพราะว่าหลักสูตรโรงเรียนผู้บังคับการโรงเรียนผู้กำกับโรงเรียนสารวัตรผู้กองเนี่ยสอนผมเยอะแยะแต่ผมไม่ทำสิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรค ผมมาค้นพบวันนี้เองครับ วันนี้เองครับทำไมผมไม่สำเร็จเพราะอะไร ความมีทิฐิความดื้อความอวดรั้นอวดดีอวดเก่งผมเองนะฮะอันที่สองก็คือไม่ทำจริง ผมขอฝากพี่น้องเพื่อนร่วมรุ่นนะรุ่นที่หนึ่งของไอ้นะ Success เนี่ยฮะ World Champ Success รุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับว่า สิ่งที่ผมนำไปใช้ในชีวิตนั้นแต่ผมไม่ได้เอาออกมา วันนี้ออกจากหอยผมขอฝาก เพิ่มเติมจากครูบาอาจารย์ที่สอนวันนี้สุดยอดแล้ว สิ่งที่ผมนำไปใช้ในชีวิตของผมก็คือสองอย่างเท่านั้นเองครับ หลักศาสนาพุทธที่อาจารย์ว่านะทำดีได้ชั่วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่คือหลักศาสนาพุทธแล้วก็ศีลสมาธิปัญญาในสุดยอดของพระศาสนาที่เราต้องนำไปปฏิบัติ แต่ของผมนำของเพราะว่าผมไม่ได้ถือคริสต์แต่ว่าศาสนาทุกศาสนาที่องค์ไสบาบาท่านพูดไว้นะครับ ว่าศาสนาทุกศาสนาเปรียบเหมือนแม่โคหลากพันหลายสี แต่ผลิตน้ำนมออกมาเป็นสีขาวเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นผมก็เอาคำที่ผมนำปฏิบัติในศาสนาของคริสต์นะท่านคริสต์บอกว่า love เป็นข้อหนึ่งถ้าเราทุกคนทำให้คนอื่นรักแล้วทำอะไรมันสำเร็จไปทุกอย่างก็ไม่มีอุปสรรคอันที่สองก็คือใช้หลักธรรมครับธรรมะคือสอนพระพุทธเจ้า ธรรมชาติก็คือเนี่ยจะทำหรือไม่ทำ ทำเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยตรงจุดนี้นะครับที่ผมไม่ได้เอามาใช้ ทั้งที่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ว่า ถ้าอยากรวยก็ต้องขยัน ถ้าอยากจนก็อย่างที่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประเดี๋ยวพรุ่งนี้อะไรเนี่ยนะผมก็ฝากไว้ว่าที่ผม มาวันนี้เพื่อมาปฏิญาณตนต่อหน้าเพื่อนและก็ครูบาอาจารย์ว่าผมจะทำจริง ในบ้านปลายของชีวิตเนี่ยจะทำให้จริง แล้วก็จะทำให้สำเร็จให้ได้ ถ้าไม่ได้2 ปีที่ผ่านไปถ้าผมไม่สำเร็จที่ผมปฏิญาณไว้นะครับ บ้านหนึ่งหลังราคาไม่เอามากเพราะอายุเยอะแล้ว1.5 ล้าน รถประมาณ2 ล้าน หนี้สินประมาณ2 ล้าน ผมจะทำให้เสร็จสิ้นภายใน2 ปีครับ ถ้าไม่สำเร็จเรียกผมไอ้หมาเลยครับ ขอบคุณครับ